อืมกล้อง
สวัสดีครับผม วันนี้ จัดมิ้มส่งลูกค้านะครับผม มีน้องๆหลายท่านนะครับผมถามผมว่าพี่พาน <laughs> มิ้มเนี่ยขายยังไงนะครับผมไม่ได้กองใส่ขวดนะนอกจากมันไม่สวยจริงๆผมก็จะกองใส่โหลผมไว้นะครับ คือเอามีดเนี่ยแล่แล้วก็ใส่โหลผมไว้นะครับผม
ตรงนี้ตรงนี้
ส่วนก้อนสวยๆนะครับผมก็จะ ปิดตาแบบนี้นะครับผมก็จะบรรจุใส่ถุงนะครับพลาสติกแล้วก็ลงกล่อง เป็นชุดนะครับผม ชุดหนึ่งก็หกร้อยรวมส่งนะครับแล้วแต่ขนาดของมันนะครับผมแต่ อันนี้เจ้าประจำนะครับผม วันนี้มีสองกล่องนะครับ ก็ส่งให้เขานะครับแล้วก็ลดค่าส่งไปหนึ่งร้อยนะครับผม ทั้งหมดพันร้อยนะครับผมสองกล่องโน่นกล่องนึงนะฮะแล้วก็อันนี้กล่องนึง อ่านะครับที่มนุษย์ป้าเลี้ยงไว้นะครับอันนี้เนี่ยครับหกร้อยรวมส่งแต่อันนี้พิเศษให้กับลูกค้าผมนะครับไม่ไม่ใช่ว่าทุกเจ้าไปนะ
สวยมากเลย
คือจะมีมีก้อนใหญ่นะครับผม
ปกติจะมีแค่นี้
ปกติก็อาจจะมี
แค่สองไม้นี่
เมื่อตรงไม้มันน้อย
อืม
ปกติก็อาจจะมีสามแล้วก็อาจจะมีเล็กๆแถมไปด้วยนะครับแต่นี่แถมไม่ขาประจำครับผม แล้วก็อันนี้แพ็คไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปส่งเคอรี่นะฮะ เป็นชุดครับผมชุดหกร้อยรวมส่งนะแต่ไม่มีรังอ่อนนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้ตัดรังอ่อนมาเลยนะครับบางทีมันแก่เนี่ยผมก็ปล่อยให้มันบินออกไปนะครับผมนอกจากรังไหนขาวๆผมถึงจะเอามานะฮะ โอ้โหลืมบันทึก
ฮะ
อ๋อไม่ลืม วันนี้ก็มา แอวริมปิงนิดนึงนะครับมาซื้อกล่องด้วยแล้วก็ พอดีกล่องที่ซื้อไว้มันหมดนะฮะก็เลยมาจอดที่เกาะกลางน้ำริมปิงครับผม นี่ครับบรรยากาศริมปิงบ้านผมนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวไปส่ง มิมนะครับ ก็น้องๆสั่งได้นะครับผมแต่ต้องรอนะครับผมต้องรอให้ผมได้ก้อนสวยๆนะถ้าผมผมได้ก้อนสวยๆนะ ก็จะได้มิม ได้ส่งลูกค้านะครับผมแต่ถ้าได้ก้อนไม่สวยก็ อดนะครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมสวัสดีครับ